เอาให้พี่น้องฟังทั้งลองก่อนเนาะ ลองบนใดล่ะพี่น้อง ลองพระคุณของแม่ แม่เฮาผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามานี่ฮักลูก ฮักสม่ำเสมอ บ่ได้ฮักผู้หนึ่งผู้เดียวฮักเบิดสุกูสุคน มีอันไหนอันไหนก็ปันลูกปันเต้าได้ทอกันอันนี้ล่ะคือหัวอกของผู้เป็นแม่ โอ้ย ละโน บุญเอ๋ยเพิ่นว่าบุญสูงล้นคือบุญคุณของพ่อแม่ ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ ฮักลูกหลายแท้แท้โอ้ยตายย้อน ผลตัวคนโอ้ยตายย้อน ผลตัวคน โอ้ย นา เอาล่ะพ่อแม่ฮักลูกนั่นมันหายกลัวตาตน นักกว่าโพ้นหินผาแกงศิลาผาก่อนนักกว่าดินหรือฟ้าโลกาโลกทั้งรวยเอามาซาลูกหน่อยบ่มีใดเกิงกัน จูกลูกฟ้านี่นั่นบ่มีสิ่งใดเหมือนขั้นเป็นเดือนกับดาวไม่จองสาวเอามาได้ก็คงเอามาให้ใส่ใจเอ้ยขั้นลูกอ่อน เอ้ยนัวหักบ่เลือกหน้าหนาวแพงบ่เลือกหน้าห่อนฝนหรือฟ้าบ่สัวยาวหักอีนางบักเท้าบ่เลือกทิศหรือเสายามกลางคืนกลางเว้นบ่เลือกยามพอดี อยู่ในโลกานี้สัตว์สาสัพพสิ่งทั้งสัตว์บกและน้ำกะแพงแทลูกหมูมัน นิทานนกกระจอกนั่นทั้งคู่ผัวเมีย ตายย้อนคู่ตายย้อนไฟมาเผาคบลูกโตยังหน่อยปล่อยไฟลำใหม่ไต่น้ำกันพร้อมลูกอ่อนงูจงอ่างอยู่ดาวกะแพงเทลูกหมูมัน ยังมีเรื่องหนึ่งนั่นเศร้าให้ได้ไปเห็นเอาไข่งูจงอ่างอยู่ในกลางดาวเอาไข่งูมาต้มเอามาตอนแม่บ่อยู่แม่กลับมาให้ฟูฟูตามกลวะไรห้อย ไปหอดเถียงตูบน้อยพ่วมต้มไข่งูจงอ่างแม่งูตามมาทัน ไข่งูพ่วมต้มจงอ่างเอาหัวหล่มจกลงหม้อต้มไข่ หม้อต้มไข่พ่วมหอนหอนมันทางดินเถอดันแด ความหักลูกแท้แท้หักไข่ใจสมอน หมายเสียวหัวจกไข่งูจนได้ แม่งูจงอ่างไห้เอาหัวจกน้ำเดือดเดือดเอาหัวจกน้ำห่อนห่อนเอาหัวจกน้ำห่อนห่อนในหม้อไข่คืน จนโตหม้อละมิงเมียนตายน้ำไข่ข้อกองไฟ อุปไมยสัตว์สามอดคนเฮานี่หักลูกหลายสาแท้แบฝ่ามือให้ลูกนาง คำ เอง โอ้ยลุกขึ้นมาบ่ท่านเฮ็ดอีหยัง บ่ท่านเฮ็ดอีหยังลุกขึ้นมายามมือเศร้าเห็นหน้าไม่ซื่นใจ โอ้ยสมบัติกลัวสิหาได้ สมบัตินอกกลัวสิหามาได้แนวใดทุกสิ่งอย่างพ่อแม่หาไว้ให้หน้าหัวเจ้าให้สวน พ่อแม่หาไว้ให้หน้าหัวเจ้าให้สวนบ่ว่าดินและบ้านหัวให้หรือเรือรถ โอ้ยบ่ว่างัวหรือควายให้นาสวนหัวหาพวกเฮาทั้งนั้นแนวใดใดทุกสิ่งอย่างพ่อแม่หาไว้ให้ บุตรตาน้อย คู่สู่คนบุตรตาน้อยคู่สู่คน เอ้ยเอ้ย โอ้ย น้อง พ่อแม่หาไว้ให้บ่ว่าหน้าบ่ว่าให้บ่ว่างัวบ่ว่าควายบ่ว่ารถว่าเรือบ้านอยู่รถพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างหาเพื่อเฮาทั้งหมด บ้านนี้ลองล่าพี่ล่าน้องแม่ทองแปนขอลองล่าก็จะให้ทุกน้องเฮามาล่ำต่อคือเก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าแม่ทองแปนขอลองล่าไว้ซะก่อนมันได้ลองแล้วเนาะเอ้า เบาขึ้นหมอแค้นเฮา เอาล่ะเด็กมาพอตีหานาฬิกาคอยยังเสียงเลไลจริงดีทองดาวสร้างว่าไว้เงย หัวลมเสยมาเจ้าหนาวในในขี้ทอดพีลมมาสีวีวีสิได้จากพี่น้องลาคุมควงสนามเป็นหมอลำชนะทานศรัทธาพ่อเลยแม่ทั้งคนเฒ่าคนแก่ผู้เปิดมานางล้อมห่อห้องในมวนยินบุญกฐินมันกระเสร็จลงแล้วแนวใดเอ้ยเรื่องอารามมีแต่ของงามงามท่านในตกแต่งไว้ถวายให้เจ้าแก่สงนั่งศิลาลงพร้อมละครังท้องของเสียงใหญ่ เสียงละครังดังไก่ยาได้ลาหลานลาที่ห่างเงินนั่งเสือเอิญสั่งเจ้าพวกผู้บ่าวสาวจีย่ามเฮานี้ไก่กันอังมโนตึงไว้ ไก่กันนอเข้านี่เวลามีลำคาผู้ไปให้ไปนาคิดเห็นหน้าน้องนี่เด้ออายยาสิลืมมือใดฟ้ามืดครึมยันฝนนำห้ำเข้าดอมให้หาปอมามัดแก่คนเขาในยุงให้ปรับปรุงงานสร้างขยันทำทวนที แปดหมอลำกินหอดพีวันละสามสี่ครั้งข้าวน้อยได้ห่างเมื่อส่วนว่าไก่ได้เนื้อได้เหินห่างข้าวจำเป็นถือว่าเว้นนี่มาพบจบกันข้าวหน่อยเป็นคนพ้อยได้มาจ้องมองสายตาอายบ่อิ่มอายก็ยังทรงยิ้มน้องก็ยังทรงยิ้มนำอายอยู่ยังคืนว่าเท่านั้นกราบลาลงสู่พื้นลาหลวงพ่อผู้ทรงศีลอย่าได้มีเวรกรรมบาดหาลำอยู่ถึงหานขอประทานพรให้ลานลำจากรตอนลานลำอยู่หานี่บุญอยู่ว่าทรงนำทั้งวงลำวงห่านขอลาบดตลอดไฟที่อ่อนสปอร์ตไลท์สลับแจ้งว่าซองสีอย่าได้มีวันเสาร์ให้ใสดีอยู่คือเก่าพอสะท่าไก่บอกให้เราแม่สะท่าไก่บอกให้เรายามมีงานข้างหน้าลานน้อยสีซอยลำผู้เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำให้ลานอิ่มมันเท่าทุกหลานสิขอลามือลามือเต่าขึ้นเมื่อบานเห็นกันแล้วบ่เห็นกันมันลำบากยากเด้โนยากสิคิดหอดเจ้ายามที่ใดเจ้าห่างนี้พวกพี่น้องอยู่พี่ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยถูกสิ่งใดอย่ามาตองทองแปดลาสิขอลาไปก่อนแดดกำลังอ่อนอ่อนทุกขาสีแบบเยินเยินทั้งง่วงพองอยากนอนทั้งง่วงพองอยากนอน เอ้ย เอ้ย นอน ก่อนลำ สองก่อนฝากไว้ให้คุณพ่อเจ้าภาพ